สวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์มาคุยกันเรื่อง ยกเลิกการยกเลิกสัญญาประกันสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ดีครับคุณสุนันท์ครับคุณสุนันท์ครับประกันชีวิตและประกันสุขภาพบ้างไหม
เชิญค่ะ อาทำค่ะอาจารย์
ประกันสุขภาพด้วยเปล่า
ประกันสุขภาพด้วย
ประกันสุขภาพเขาเรียกเบี้ยประกันเพิ่มไหมครับ
อ๋อล่าสุดนี่ยังไม่ได้รับการติดต่อนะคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวก็คงจะติดต่อเพราะว่า อ่าคปภเนี่ยเขาไปประกาศว่าอ่าไอ้บัญสัญญาประกันสุขภาพเนี่ย บริษัทประกันภัยเนี่ยเสี่ยงเกินไปจึงให้ขึ้นเบี้ยประกันหรือถ้าใครไม่จับทำต่อให้ยกเลิกไป
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยแปลกๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าอย่างคุณสุนันท์เวลาไปทำประกันชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีแถมประกันสุขภาพมันเป็นสัญญาที่ต่อเนื่องกันมา
ค่ะ
แต่นี้บริษัทประกันก็บอกว่า เขาไม่ต่อให้แล้วสัญญาประกันสุขภาพเนี่ยถ้าไม่เสียเบี้ยเพิ่มคนเคยเสียเดือนละ แปดพัน ปัจจุบันเสีย สองหมื่นห้าพัน เฉพาะส่วนเนี้ย
โอ้โห
ผมต้องบอกว่าเอ๊ะมันยังไงล่ะถามถามคปภคปภก็บอกว่าบริษัทประกันรับภัยเสี่ยงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่ามันไม่ใช่ถ้าสัญญาประกันชีวิตเดิมและมีพ่วงสัญญาประกันสุขภาพด้วยนะก็ควรเก็บไปตามเดิม
ค่ะ
ส่วนถ้าจะเก็บใหม่เนี่ยสำหรับผู้ประกันใหม่ได้ไหม
อืม
นะครับผู้ประกันใหม่วันนี้วันนี้ต้องระวังนะครับเราเห็นโฆษณาใน TikTok ในทีวีทีวีประกันสุขภาพวันละยี่สิบสองบาทเอาล่ะถามให้ชัดนะครับท่านผู้ฟังครับถามให้ชัดว่ามียกเว้นโรคไหนบ้างไหมถ้าไม่ยกเว้นแล้วต้องมีเสียเพิ่มไหมนะดูให้ดีผมบอกว่าวันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่มีผู้เดือดร้อนกับเรื่องนี้ประมาณ สองหมื่น คนทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณสนันอาจจะคงได้รับหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วเขาก็บอกว่าสัญญาประกันสุขภาพกับสัญญาประกันชีวิตแยกจากกันผมบอกว่ามันไม่ใช่ถ้ามันสัญญาประกันชีวิตอย่างเดียวเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่ทำแต่บางคนที่เขาทำมันเสียเบี้ยประกันรายปีแล้วก็มีสัญญาประกันสุขภาพคู่กันไปสัญญาประกันชีวิตเป็นสัญญาประธานสัญญาประกันสุขภาพเป็นสัญญาอุปกรณ์ถ้าไม่มีแถมอุปกรณ์เราก็ไม่ทำตัวประธาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไทยเราเป็นอย่างนั้นเนาะซื้อเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยถ้าซื้อนี่จะได้ของแถมเราก็อยากได้ของแถมเราต้องยอมซื้อ
อืม ค่ะ
อ่าโอเค
นะ
เล่าให้ฟังใครจะทำสัญญาประกันสุขภาพถามไม่ชัดนะครับโรคไหนคปภก็บอกห้าสิบโรคดักได้รักษาแค่ห้าสิบโรคโรคอื่นไม่ต้องเสียเบี้ยเพิ่ม
ค่ะ
ก็ไปดูแล้วกันครับเตือนกันไว้แค่นี้เอาละวันนี้ว่าเรื่องของเราเลยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ท่านแรกคุณยุทธนาค่ะอาจารย์ก็สอบถามมาบอกว่า จากกรณีศาลตัดสินให้อดีตนายกจำคุกหนึ่งปีเนี่ยนะคะก็อยากจะทราบว่าอาจารย์ว่าถ้า
ครับ
ติดคุกหนึ่งปีเนี่ยติดจริงๆจะเหลือระยะเวลาสักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ต้องติดหนึ่งปีครับเพราะว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษจากหลายปีจาก เจ็ดแปด ปีมาเหลือปีเดียว
อ๋อค่ะ
จะลดกว่านี้คงไม่ได้มันมีทางเดียวที่คุณทักษิณจะหาทางก็คือว่าใช้มาตรา แปดสิบเก้าทับสอง มั้ย
ค่ะ
แปดสิบเก้าทับสอง คือการขอจำคุกนอกศาลแต่การจะขอจำคุกนอกนอกเรือนจำได้ต้องติดไปแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนั่นหมายความว่าเมื่อครบสี่เดือนแล้วค่อยขอ อ่าขอร้องต่อศาลหรือให้ผู้บัญชาการเรือนจำร้องหรือพนักงานอัยการเป็นผู้ร้องนะครับอ่าตรงนั้นแล้วศาลก็จะพิจารณาว่ามีเหตุผลที่จะออกไปพักข้างนอกไหมอย่างที่ศาลตัดสินคราวนี้ศาลตัดสินว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณทักษิณบอกป่วยอายุมากเงื่อนไขไม่ดีนะครับ คุณทักษิณก็ต้องหาโรคใหม่โรคเก่าคงใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะท่านต่อไปคุณบวรเนี่ยเขาบอกว่าเขาติดตามข่าวและมีความรู้สึกเห็นใจแพทย์ที่ดูแลรักษาคุณทักษิณนะคะเขาบอกว่าด้วยอำนาจมืดอำนาจทางการเมืองก็เลยทำให้ต้องทำไปเช่นนั้นนะคะก็เลยสงสัยว่า ศาลจะจะตัดสินพิพากษายังไงสำหรับกลุ่มของแพทย์ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อะค่ะ
ครับคือตอนนี้กลุ่มของแพทย์และกลุ่มของราชทัณฑ์อยู่ในระหว่างการไต่สวนของปปชเอาละ
ค่ะ
ทีนี้การไต่สวนของปปชหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดียานักการเมืองบอกว่าคุณทักษิณรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ป่วยจริง แล้วไปยอมให้เขามีการ ปล่อยตัวไปเรือนจำไปไปอยู่โรงพยาบาล มันก็เท่ากับคุณทักษิณนะไปสนับสนุนให้เขากระทำความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบทีนี้เรื่องนี้บางคนบอกไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณผมอยากให้กลับไปดูคดีกำนันนกครับกำนันนกเนี่ยตำรวจพาหนีกำนันนกก็หนีไปกับเขาศาลก็ตัดสินว่ากำนันนกก็มีความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นกรณีของคุณทักษิณมันไม่ใช่จบแค่ติดคุกเรื่องนี้มันต้องมีเรื่องอื่นตามมาอีกครับ
ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณญาณพัฒน์นะคะก็ยังเรื่องเดียวกันนี่แหละค่ะอาจารย์บอกว่า
ครับ
เขาสงสัยอยู่สองประเด็นนะคะหนึ่งก็คือใครมีอำนาจและหน้าที่สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ช่วยช่วยเหลืออดีตนายกทั้งหมดได้บ้างเพราะว่ามีหลายคนที่ช่วยเหลือนะคะบางคนก็มีตำแหน่งหน้าที่แต่อาจจะไม่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีเลยอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ผมเข้าใจแล้วท่านหมายถึงใครใครก็ได้ครับนะครับไปกล่าวโทษหาว่าบุคคลนั้นกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เมื่อตำรวจรับแจ้งแล้วตำรวจก็จะสอบสวนเบื้องต้นแล้วส่งให้ปปชภายในสามสิบวันครับ
ค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งเขาอยากจะทราบว่าผอ.เรือนจำคลองเปรมปิดปรับปรุงเรือนจำสองวันนะเพื่อต้อนรับอดีตนายกนะคะอันเนี้ยอยากจะทราบว่าผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมแล้วก็ถือว่ามีความประพฤติที่มันมันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะค่ะ
คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาปิดปรับปรุงเพื่อว่าจะขังท่านนายกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะนะแต่ว่า
เพื่อนอาสาก็รู้ลึกนะ
อ่า แต่นี่ถ้าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูก็อาจจะเป็นห้องควบคุมที่เป็นกรณีพิเศษมั้งคือสังคมไทยเรายังให้เกียรติกันอยู่นะครับคงไม่ไปขังรวมกับนักโทษอื่นนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดอันตรายเนี่ยคือข้ออ้างแน่นอนอาจจะเกิดอันตรายแต่ห้องขังเหล่านั้นจะสะดวกสบายเพียงใดเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่เชื่อผมไหมวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนติดตามเข้าไปขอดู
ค่ะ
ว่าบังคับโทษจริงหรือเปล่าห้องเป็นยังไงซึ่งถ้าเข้าไปดูก็คงจะเจอจะเจอจะเจอห้องแบบเดิมนั่นแหละนะครับมันมันไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอาจจะ ขังเดียวในห้องนอนที่ดีขึ้นนะครับก็เหมือนกับคนดังๆหลายคนที่ผ่านมาล่ะครับ
ค่ะ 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 ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณรัชตะนะคะ เขาบอกว่าเขาเขาผิดคาด เอ่อ เขาคิดว่าอดีตนายกจะไม่กลับไม่มาฟังการตัดสินคดีนะคะ แต่เมื่อทุกอย่างกลับตาลปัตร
ครับ
เขาขอถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์คิดว่าการที่อดีตนายกยอมมาติดคุกเนี่ยนะคะ มีนัยยะสำคัญอะไรเหรอคะอาจารย์
ครับเมื่อวานผมก็บอกเรียนคุณสุนันท์แล้วว่าก็ชื่นชมที่ท่านนายกยอมเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเหตุผลหลักๆเนี่ยผมว่าเพื่อครอบครัว นะครับลูกก็ลำบากโดนละนะครับน้องก็ลำบาก
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณไม่กลับมาตระกูลชินเนี่ยคงแย่และที่สำคัญที่สุดพรรคเพื่อไทยคงจบ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านกลับมาเนี่ยมันยังทำให้ทุกอย่างดีขึ้นคือในกระบวนการยุติธรรมก็ดูมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น นะครับว่ามี
ค่ะ
บังคับกันจริงจัง นะแล้วพอท่านพ้นออกมาแล้วปีเดียวเนี่ยก็พ้นแล้วถ้าถ้าถ้าตามที่ว่านะครับแต่ว่าได้พักการลงโทษหรือไปขังนอกเรือนจำเนี่ยก็รออีกสี่เดือน
ค่ะ
พอสี่เดือนมันก็ตรงกับที่คุณอนุทินบริหารสี่เดือนแหละ
ค่ะ
คุณทักษิณไปอยู่ข้างนอกก็อาจจะทำกิจกรรมทางด้านการเมืองได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ท่าน นายกทักษิณเนี่ย ห่วงเรื่องพรรคการเมืองและห่วงเรื่องครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องเช่ารถนะคะ คุณวันชัยบอกว่าเขาเนี่ยเข้าแท็กซี่ขับรายวันค่ะอาจารย์ แล้วก็ทำสัญญากันไว้ทีละ สาม เดือน มีเงินประกัน
ครับ
สามพัน บาท ตอนนี้ขับมาปีครึ่ง ปรากฏว่า มีปัญหาสุขภาพจะกลับบ้านต่างจังหวัด ทีนี้ไม่แน่ใจว่า ทาง ทางอู่เนี่ยเขาจะยอมคืนเงินประกันให้หรือเปล่านะคะ ถ้าเขาไม่คืนเนี่ยก็สอบถามมาว่าจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก็คงต้องฟ้องละครับเราขอยกเลิกเพราะเพราะปฏิบัติตามสัญญาไม่ได้ไอ้การวางเงินประกัน สามพัน หมายความว่าวางประกันความเสียหายเมื่อยกเลิกต้องคืนครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณสมชายสอบถามเรื่องโบราณวัตถุที่มีผู้วิเศษ นะวิเศษเขาวงเล็บมาด้วยนะคะ วิเศษอีกแล้วเนี่ยนะคะ อัญเชิญไปที่บ้าน แถมยังสัมผัสนู่นนี่นั่นได้อีกเนี่ยนะคะ เขาอยากจะทราบว่าพฤติกรรมแบบนี้มันมีความผิดทางกฎหมายยังไงบ้างหรือเปล่าคะอาจารย์
คือมันเป็นถ้ามันเข้าใน โพสต์ลงในสื่ออิเล็กทรอนิกส์มันอาจจะผิดข้อหาเรื่องของแสดงข้อความเป็นเท็จได้ตามมาตราสิบสี่นะครับแต่
ค่ะ
ถามว่ามันกระทบความเสียหายไหมถ้าเราไม่เชื่อเราก็เฉยๆก็จบครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เติมมา เจ็ด คำถาม รวมกับเมื่อวานก็เป็น แปดร้อยเก้าสิบห้า คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับวันนี้แค่นี้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด